สวัสดีครับกลับพบกันอีกแล้วนะครับกับนายการเดียนนะครับกับเกมอะไรเนี่ยนะครับนี่คือเกมที่ชื่อว่า Privates นะครับก็ Private สมชื่อนะฮะเกมนี้ถ้าสังเกตตัวละครครับก็จะใส่หมวกที่เป็นลักษณะหมวกถุงยางนะครับเขาเรียกว่าหมวกถุงยางนะครับ ก็ ไอประตูนี้ก็ไม่ต้องอะไรมากครับผมเรียกชื่อไทยเกมนี้ว่าเกม ตะลุย ช่องคลอดละกันตะลุยอวัยวะเพศนะฮะไม่ต้องตะลุยช่องคลอดมันดูเจาะจงมากเกินไปเพราะว่าด่านหลังๆมันเริ่มตะลุยอย่างอื่นแล้วนะครับ สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่สอนเพศศึกษานะฮะที่ทางฝรั่งได้ทำมานะเป็นเกมโหลด free นะครับก็ไปหาโหลดกันได้นะจ๊ะง่ายๆนะครับ search Google นะครับถามอากูก็คงจะไม่ยากกันนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูด่านแรกดีกว่าด่านแรกจะเป็นอะไรยังไงนะฮะด่านแรกจะเป็น The Way to Mount Virginia นะครับ Vagina คืออะไร Vagina ก็คือ จิมมี่นั่นเองนะครับจิมมี่ของผู้หญิงนะครับไม่ใช่ของผู้ชายนะครับ จิมมี่ของผู้หญิงก็จะเป็นลักษณะ เออ เออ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 อย่าพูดอะไรมากนะเกมนี้แม่งพูดมากอะไรก็ไม่ได้นะครับ เอาละครับผมกองทัพ Private นะครับ
Privates, fall in and listen up. You are Foxtrot Squad.
เขา ชื่อ Foxtrot นะครับ
That's F for fail.
เอาไอสัตว์เฟล
Yeah.
You're here because you lot are, frankly,
สำหรับ หน้าที่ของเจ้าพวกนี้นะฮะก็คือ
terrible at your jobs. The worst of the worst of the worst.
ไปช่วยผู้หญิงคนนี้นะครับทำความ สะอาด
And for some reason, Top Brass seem to think that having a poke about inside someone's particulars with me
ทำความ สะอาดอะไรครับ ทำความสะอาดช่อง คลอดนะดูลักษณะ background เลยครับขนทั้งนั้น นะ
might help sharpen you up.
นี่มันขนอะไรเนี่ยนะครับ ลักษณะก็ป่าละเมาะนะครับ
Or kill you. <laughs> Either way, you'll cease to be such an horrific drain on the system.
เดี๋ยวเราจะไปดูว่า จะมีอะไรเจอ อะไรกันบ้างนะครับกับเกมเกมนี้นะครับ
So,
ไปไป นะครับ เอ ดี นะครับเคลื่อนที่นะฮะ
Oh, what? Running?
W กระโดด กด Space Bar เป็นการสแกนนะครับ
come on, ladies, keep up.
หนึ่งถึงสี่ ก็เปลี่ยน ปืนเหมือนเคาน์เตอร์นะครับ
No one said there'd be running around involved.
หรือว่าจะเลื่อน scroll เมาส์ ก็ได้นะฮะ
This is so unfair.
สำหรับกองทัพของเรานะครับ หน้าตาก็ เหวอตลอดเวลานะครับไอชิบหายนะครับจะเหวอไปไหนวะ นะครับ ตอนนี้ก็ขนทั้งนั้นนะขนขนอะไรคงไม่ต้องบอกนะว่าขนอะไรผมคงไม่ต้องพูดให้ทุกท่านนะทุกท่านคงจะรู้กันดีอยู่ว่า มันคือขนอะไรนะครับตอนนี้เราอยู่ใน The Way to Mount Vagina นะครับหรือว่า ทางไปหอยนั่นเองนะครับว่ากูพูดมากก็ไม่ ได้นะครับอย่าว่าผมทะลึ่งนะเกมมันเป็นอย่างเงี้ยครับให้ทำยังไง
Well done, Privates. Mastered running and moving about.
นะครับ
All right,
เรามาเจอตัวแรกนะครับตัวแรก
let's take a look down at our hands, shall we?
สำหรับอุปสรรคของผู้หญิงคนนี้ นะผู้หญิงคนนี้ไป
What do we see?
Oh,
ทำอะไรมาบ้างนะ ครับ
sir, is it
ก็
pregnancy, sir?
ข้างหน้าคืออะไรครับ
No, Private.
ข้างหน้าก็คือ
All right.
ก็อะไรเนี่ย มันคือ
Herpes. You don't even need to have proper full-on sex to catch herpes.
Herpes นะครับหรือ ที่เรียก ชื่อไทยว่า เริมนะครับ
It lives.
เชื้อเริมครับเชื้อเริมคือ
Sir,
อะไรฮะกูต้องมานั่งเป็น
is it that it can get you pregnant, sir?
แพทย์เหรอครับเนี่ยนะครับเชื้อเริมนะครับก็เป็นโรค ที่อยู่ใน ตามปากหรือตามช่องตามอวัยวะเพศก็มีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะตุ่มใสๆนะฮะแดงๆนะครับ เมื่อยิงออกก็จะน้ำแตกนะครับน้ำแตกเราต้องรักษาให้ผู้หญิงคน
Which means
นี้นะครับ
it's highly contagious.
ไม่ต้อง รักษาแล้วก็เราต้อง
Don't touch it. You don't really want it growing all up your ball.
ไปที่ สุดทางนะครับ
We're going to use the antiviral goop on our guns to clear it up.
คือการที่เราจะไปได้ นี่เราก็ต้อง ทำลาย ขวางทางเรา ทำลายแม่งนะครับเชื้อเริมเริม
No one said shooting things was going to be educational.
เริม นะครับ เราเรามาทำเรามาทำคลิปเราเล่นเกมต้องเราต้องศึกษานะครับเราไม่ใช่เล่นเรามาตะลุยหอยอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องช่วยหอยเขาด้วยครับหอยสกปรกอย่างมากนะครับดูก็รู้ว่าแม่งเอาหอยไปทำอะไรมา
This is like being at school, only worse.
สุดตีนนะครับ เริ่มจะเยอะไปไหนนะครับเอาเฮีย ขนอีกนะขนแม่งโคตรใหญ่อะเฮียแทงคอตายเลย โอ้ย นะครับไปตามไปตามไปต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยโอ้ยกูเห็นเริ่มตรงนั้น Herpes นะครับ Herpes นะครับออกเสียงให้ถูก Herpes เอ้าเฮียปืนเปลี่ยนโอ้ อ๋อ สำหรับปืนนะต้องอธิบายก่อนนะครับว่าปืนนี่ลักษณะมันแตกต่างอะไรนะครับอย่างปืนไอ้นี่ เอาไว้ยิง ยังไงดี เดี๋ยวดูให้นะฮะ
Herpes. You don't even need to have proper full-on sex to catch herpes.
สำหรับ ปืนสีฟ้านะครับดู ทางมุมมุมซ้ายบนครับปืนสีฟ้าคือ ปืนมาตรฐานนะครับ
It lives outside the body, so can be transferred from horny chum to horny chum by touch alone.
ปืนสีเหลืองนี่คือ ปืนแอนติแบคทีเรียนะ ครับแบคทีเรียก็ยิงแม่งนะครับแอน
It's a blistery virus that lives anywhere from the genitals to the buttocks and everywhere in between.
ติไวรัสนะครับ แอนติไวรัสก็ คือสีแดงนะครับสี เขียวก็คือ สำหรับ พวก สีเขียวอ่ะเออศัตรูสีเขียวอ่ะไอ้เหี้ยกูจะพูดยังไงล่ะ เออกระโดดเอ้ย นะครับโอ้ยขนเกลียดขนมากอ่ะ ขนแม่งสุดยอด สำหรับเกมนี้ครับก็ ไอหมวกบนหัวเนี่ยมันจะช่วยปกป้องเราจาก damage นะฮะแต่ถ้าหมวกมันหลุดเนี่ยมันก็คือเราจะมีโอกาสตายนะครับแต่ว่าไอหัวหน้าแก๊งเราเนี่ยไอตัวมีหนวดเนี่ย มันจะไม่ตายนะ แต่ไอลูกไอลูกน้องเราสามตัวเนี้ยมันมันจะตายเพราะฉะนั้นเราต้องนำทีมดีๆนะฮะถ้าเรา ปล่อยให้พวกแม่งตายหมดเนี่ยเกมแม่ง fail นะครับผมก็เคย fail มาแล้วปล่อยให้ลูกน้องตาย <laughs> นะครับมาถึงแล้วนะครับ ปากทางเข้านะครับหรือว่าปากช่องคลอด
Congratulations on getting this.
เฮดเคกูจะพูดไงดีเนี่ย
We've almost made it through the easy basic training section at the start.
นะครับ เรามาถึงแล้ว
Foxtrot, foxtrot, foxtrot.
Yes!
Oh, hey, look! A massive vagina.
เวอร์จิน่ะนะครับเรามาถึงแล้วนะครับขน
This
ขนอีก แล้ว
is Mount Vagina.
ไอ้เหี้ยขนไอ้สัตว์
Now, this young lady has gone and had a whole bunch of unprotected sex, letting practically anyone have a go with their infection-riddled weakies.
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะ ครับไม่ยอม มีเซ็กโดยไม่ยอมป้องกันนะครับ
Given that we're heading right into this lady's choo-choo, we're likely to come up against some of those giant sperm chappies I warned you about earlier.
ก็เกิด การติดเชื้อขึ้นนะครับ โดยเจ้าพวก นี้ต้องมาช่วย ช่วยแก้ เชื้อให้ครับ
That means you need to keep your little condom hats tightly secure.
นะครับไอ้เหี้ย จิมมี่บันไดเลื่อน
Got that?
เอ้ยไม่ใช่ช่องช่อง คลอด
Yes, sir.
กูก็พูดจาไม่พออีกอะ
Oh, man, that is one unkempt vagina.
เวอร์เจน่ะนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงไหน เจออะไร
All right.
สส เปิร์มนะครับไม่ต้องรู้ว่าผู้หญิง
Ah, get it off me!
คนนี้ไปทำอะไรมานะฮะ
Get it off me! It's making me pregnant!
<laughs> คงไม่ต้องบอก
Relax, Private. While your condom hat's on, you're about ninety-seven percent protected from sperm and S T Is.
มันจะประมาณว่าเจ้า private คน นี้นะครับกลัวสเปิร์มมา เกาะหัวนะครับแต่หัวหน้า ทีมจะอธิบายว่า
If it gets mucked off, <laughs>
ถ้าคุณ มีหมวกหมวกหมวก
start to worry, because your sorry ass won't last long unprotected.
หมวกถุงยางนะครับ คุณจะไม่เป็นอะไรนะครับ นะครับถ้าคุณโดนโจมตีจน หมวกถุงยางหลุดเนี่ย
All right, you lot, listen up.
คุณก็จะโดนจนตายได้นะ
Mission briefing time.
จ๊ะ
We're here to locate Team because chances are
เอาละครับ ไอ้เหี้ยขาวๆนี่ไม่ไม่ต้องสืบเลยอะไรนะครับ มันก็คือ
What do you think is down there, Captain?
yeah มันก็ คือไอ้เหี้ยนั่นนั่นเองนะครับขาว
Relatively giant sperm?
Sperm can be pretty dangerous, boy, but they wouldn't trouble a hardened super badass space marine like the cadet.
ๆมา แล้วเวอร์เจ น่านะครับเวอร์เจ น่าหรือก็คือจิม นะครับเรามา เข้าสู่ส่วนของจิมแล้วนะจ๊ะ
I don't know. Chlamydia, maybe?
กูควรจะตั้งชื่อน้องจิมดีกว่าเราควรจะตั้งชื่อเวอร์เจน่าว่า
If they were caught off guard.
น้อง
Looking straight at them,
น้องสมศรีแล้วกัน ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปทับทับชื่อใครไปเนี่ย เออน้องอะไรดี ซาร่าแล้วกันซาร่าซาร่านะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงซาร่าแล้วครับ เจอสเปิร์มสเปิร์มบุกสเปิร์มบุกนะครับ เราต้องฆ่ามันนะครับ สเปิร์มบุก โอ้โหแม่งแตกเยอะมากผู้ชาย ไอ้เหี้ยแตกแล้วโอ้กูลามกอีกแล้ว G spot แล้วครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ G spot แล้วนะครับ G spot คืออะไร G spot หรือก็คือเรียกอย่างว่าจุดกระสันนะฮะ จุดกระสันคืออะไรนะครับ จุดเสียวนั่นเองนะครับ ไอ้เหี้ยกูต้องอธิบายไหมเนี่ยมึงไปหาจุดเสียวกันเองนะครับท่านท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ จุดเสียวคืออะไร คือจุดที่เวลาคุณเอาชุนพระท่าพุทธห้าวห้าวอะไรกันแล้วแบบคุณรู้สึก โอ้เย่โอ้อีไตพ่อมึงนะครับ ตอนนี้เราผ่านจุดกระสันมาแล้วครับหนีสเปิร์มครับสเปิร์มเยอะชิบหายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
There's no getting past these little velvety bunch just yet.
ที่ไหน อยู่ที่ไหน อยู่ ไหน อยู่ไหน ทำไมแผ่นดินไหว
I can't get past these yet.
อ้าว ทำไมมีพรรคพวกตายอยู่ครับพรรคพวกเราเป็นอะไรครับอ้าวสเปิร์มทำไมพุ่งอย่างนั้นล่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ท้อง หรอก
This is Victor Delta, all right.
นี่มันทหารของเรานี่ นะ
What the hell could have taken them out so quickly?
ทหารของเราทำไมเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮียแล้วไงเฮียแล้วไง
Privates, look sharp.
นั่นไงนั่นไงมันต้องมีปัญหาครับ
Chlamydia incoming.
I can't see him!
ไอ้เฮียนี่หัวหลุดด้วย
I can't see him!
โดนหัวขาดเลยเหรอ
Keep looking. Here they come.
อะไรอะไร
Oh, Chlamydia.
อ่ามาดูกันครับนี่คืออะไรนี่คือ
Difficult to spell disease is disturbingly common.
คลามิเดียนะครับคลามิเดียคืออะไร Chlamydia ก็คือคืออะไรวะ กูลืม
Loads and loads of people have it,
นะครับ Chlamydia ก็คือโรค ติดต่อที่เกิดจากเพศสัมพันธ์นะครับ
which is a bit of a worry because generally even they don't realize it.
เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ที่เรียกว่ากาบิเนียนะครับ
It's nearly completely symptomless,
ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่จะพูดเร็วไปไหนครับ ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่นะครับจะไม่มี
which means if you've ever had unprotected sex, you might have it right now if you haven't realized
อาการพบว่า โดยผู้ หญิงร้อยละเจ็ดสิบนะครับผู้ชายร้อยละห้าสิบนะครับติดเชื้อโดยไม่มีอาการครับทำให้
It slowly messes up your insides and damages the reproductive system.
ไม่ได้รับการตรวจรักษานะฮะ โรคนี้ก็
So one day when you do decide you want to have kids, it turns out you can't, because once upon a time you right
นั่นแหละครับ เป็นโรคติดต่อทางเพศ สัมพันธ์นะฮะโดยเจ้า เชื้อนี้ก็ ฆ่าแม่งฆ่าแม่งโอ้ยเหี้ยทะลุกำแพงมันต้องปืนนี้ปืนปืนนี้เออเออมึงเชื้อโรคหรือปลาหมึกวะเอ้ยเย็ดเย็ดโดเย็ดโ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 ดเอ้ย
Blasted thing!
หมดยังหมดยังหมดยังเชื้อเยอะนะมึงเนี่ย บอกแล้วจะบู๊กันให้ใส่ถุงยาง สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในวัยสาวๆนะก็ ใส่ถุงยางกันด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่สาวสิผู้ชายเฮีย นะครับผู้หญิงใส่ถุงยางก็ผู้หญิงมีดุลและเฮ็ดแค่ ผ่านยังผ่านยังผ่านยังมีอีกป่ะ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 หมดไหมหมดไหมหมดไหม โอ้ย
Wait a minute.
เออ
Something's wrong.
เออ
The scarring on these bodies, it's not chlamydia's M O. Something else.
เอาครับเราเจอปัญหาแล้วครับ
What is it, Captain?
Something worse.
เนื่องจากผู้หญิงคนนี้มีเชื้อโรคมากเกินไปนะฮะ
Much worse.
อาจจะเกิด
Let's press it.
เกิดเชื้อใหม่ขึ้นมาได้นะครับ เชื้ออะไร นั่นไง
H Q come in.
มันต้องมีปัญหาครับผู้หญิงคน
This is the captain.
นี้
Victor Delta R K I A.
ใช้งานหนัก มากเกินไปนะครับ
Looks like this kid's got H P V.
อาจจะเกิด เชื้อ HPV เกิดขึ้นนะครับ
We're headed to the cervix to administer antiviral.
เชื้อ HPV HPV
This is H Q.
HPV คืออะไร
Captain?
HPV ก็คือเรียกง่ายๆว่ามะเร็งปากมดลูกนะครับ เป็นเชื้อ
Celeste,
ที่แบบ
is that you?
Affirmative.
มีสิทธิ์จะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะฮะ
You've been assigned as eyes and ears to Foxtrot.
สรุปผู้หญิงคนนี้แม่ง แย่แล้วนะครับ
The H P V virus, sir?
รีบไป จัดการ HPV ครับ
Oh yeah, that too.
เอช พี วี รัส
Gives people cancer of all things.
รีบไปจัดการ
All right.
จะสเปิร์มสเปิร์มเยอะชิบหาย
Come on, I
โอ้โหสเปิร์มเฮ้ย อะไรมึงเนี่ย โอ้โห สมแล้วที่ใช้งานหนัก
Changing antibacterial!
มึงหนักมาก เผาๆมั่งก็ได้
Changing ammo!
ไม่ต้องมีทุกวัน วันอื่นก็มี มึงพวกมึงนี่ก็
Switching the blaster!
ซ้ำกันทุกวันเลย ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
Switching to antibacterial!
ข้าวเครื่องไม่ต้องแดก แดกสเปิร์มนี่แหละ มันไงนั่นก็โอ้โหเยอะมาก
Help!
อู้ย เอาลูกน้องล่วง
Ah!
อ่า
My business command's coming.
อยู่ที่ cervix นะครับ cervix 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 คืออะไร cervix ก็คือ เอาเหี้ยหมวกหลุดนะครับ แย่แล้ว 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 นะครับ cervix cervix คืออะไร cervix ก็คือมดลูกนะครับ เรามาอยู่ที่แถวแถวมดลูกแล้วนะจ๊ะ อยู่แถวมดลูกแล้ว
Yeah,
เจออะไรครับ glue
what the hell is all this goo?
glue โอ้
This, gentlemen,
เหยียดเท่อยู่ไหน
is cervical mucus.
Man, sex is becoming less sexy with every passing second.
กูนี่ก็หมายความว่ามันก็ คือ เมือก เมือกของหญิงสาวนะครับ ที่จะมีจะมีเยอะในช่วงที่ประจำเดือนมานะฮะ ซึ่งมันจะทำให้สเปิร์มเนี่ย ผ่านช่องคลอดได้เร็วนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์ท้องได้ง่ายนะครับ
Here we are, boys.
เอาละครับ
The cervix.
เรามาอยู่ที่ cervix แล้วนะครับ cervix จะมีปัญหาที่
Look alive.
เกิดขึ้นนะครับ HPV ต้องจัดการเจ้าเชื้อ
H P V's here somewhere.
HPV นะฮะ
Shoot it! Shoot it!
เอาเอามาแล้วครับ
Where do I shoot, sir? I can't see any glowing spots or fleshy underbellies.
เจ้า HPV นี้ก็จะ ทำลายผนังมดลูกนะครับทำให้เป็นมะเร็งได้นะครับ เราต้อง จัดการมันนะครับ
All of it! Shoot all of it!
บอสบอสฆ่าแม่ง
Right ho, sir.
ฆ่าแม่งนะครับ
H P V.
นี่ครับ HPV นะครับ
Here's a treat. A sexually transmitted disease that gives you cancer. It causes abnormal tissue growth in your inside,
HPV นะครับทำให้คุณเป็นมะเร็งปาก มดลูก ได้นะครับ
which can lead to cervical cancer.
เชื้อ HPV คืออะไรนะครับ มันจะไม่ร้ายแรงเท่าเชื้อ
It seems there's even a strain of H P V that can potentially
เอช ไอ วีนะครับก็ HPV นะเป็นไวรัสที่พบชนิดหนึ่งนะ ครับ มีมากกว่า
lead to cancer of the penis.
หนึ่งร้อยชนิดนะครับ บางตัวอาจจะไม่เป็นอะไรครับ แต่บางตัวจะทำให้ทำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกได้นะครับ
Cancer of the penis.
นี่กูมา cast เกมหรือกูมาเป็น โรงพยาบาล
A course of antivirals.
กูไม่ใช่โรงพยาบาล กู cast เกมนะครับ นะครับ ยิงแม่งครับ ฆ่า เอชพี
Don't step on the cancerous cells!
วีได้ ก่อนที่มันจะทำลาย มดลูก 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 เฮ้ย มดลูก มดลูกเขียวแล้ว ไอ้เหี้ยมึงยิงมดลูกแล้วเขียวเลย นั่นนั่นนั่นโอ้ย โดน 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 มดลูก มดลูก
The cancer's spreading.
ไอ้เหี้ยมันมะเร็งมันมะเร็งมันขยายพันธุ์แล้ว the cancer spreading โอ้ shit ไอ้โอ้โห มึงเป็นไซคอบเหรอจ๊ะ มานี่ มานี่ ออกอาวุธ ออกอาวุธ ที่พัฒนาให้เป็นชุดอุ้ย ไอ้ยะชิชะชิชะโอ้ย ตายซะมึง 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 ลูกน้องกูตายหาหมด โอ้ย
Nice one, Privates.
นะครับ เราสามารถ ปกป้อง
You lot might not turn out quite so useless after all.
มดลูกของหญิงสาว ให้แล้วนะครับ สำหรับ
Sir, is it true
ภารกิจ ต่อไปนะครับจะเป็นยังไงครับ
that if a girl makes herself sneeze for fifteen whole minutes after sex, she can't get pregnant?
ก็ขอแนะนำให้ผู้หญิงนะ ครับรู้ได้ว่า ข้างในของ ข้างในไอ้นั่นน่ะ ข้างในสมุน เฮ้ยของคุณเนี่ย
I mean, would sneezing force all that sticky man sap to leak out down her knees or something?
มันมีเชื้อโรคอะไรมาก มากมายนะครับการที่ คุณมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใส่ถุงยางเนี่ย
No.
ไม่ใช่คุณดิ ไอ้เหี้ยผู้ชาย
Is that what would happen then, sir?
อ่ะมึงมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใส่ ถุงยางมันทำให้ผู้หญิงได้รับอันตรายขนาดไหนนะ
Oh, because of all the physics?
ฮะ
Shut up, Private.
ทั้งเชื้อโรคอะไรมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายัง
What about jumping up and down then, sir?
ไม่พร้อมนะครับ ใส่ถุงยางดีกว่านะครับ ถ้าถุง ยางไม่มีก็
Or if you push down really hard on her belly button so it all sort of splurges out like a giant salty whoopee cushion, sir?
ถุงก๊อบแก๊ปเซ เว่นก็ได้นะครับ ใส่ถุงไหมคะ เย็ดเค แล้วเจอกันใหม่คลิป หน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า
Really?
เฮ้ย ขนลุก
No. Ugh. Let's get out of here.